Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it.
เอา 5 กิโลค่ะ
I ain't even playing.
ตลาดห้วยขวาง ชะอมกำเท่าไหร่คะ15เหรอ เอาชะอมกำหนึ่ง นี่ก็ลิตนเศร้าสวนเพิ่นเนาะ นี่70 บาทพี่มาดามซื้อได้ห้าหัวสี่หัวเนาะอันนี้เป็นกาบมันเนาะเป็นกาบมัน พี่มาดามก็ขอเขามาอันนี้ก็กาบ พี่มาดามก็ขอหลานเขามา เป็ดข่อยก็ได้กินหวานคอล่ะค่ะไปอันห้วยขวางยามใดเนาะ ไปเอาไปหว่านให้เลา เสียง หอยให้เรากิน โอ้ยเสียงทางไกลทางพุ่นก็หิว เบิดแป๊บเดียวบ่ฮอด1 นาทีเอาโลด
โอ้ย เป็ดแล่นนำลูกข้อยสิไปโรงเรียนค่ะพี่น้อง ลืมสวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆป้าๆลุงๆ เทิงชาวไทยชาวลาวสาวๆผู้อยู่ต่างแดนนะคะ
คลิปนี้ก็สิพาเพื่อนๆมา
มาเร็วมากินเร็ว
เบิ่งวิธีการหา
แม่เฮ็ดอาหารหอยอาหาร
อาหารลดต้นทุนของพี่มาดามแบบฟรีๆเนาะค่ะ
ผักเทียบไปเด้
มาติดตามเบิ่งว่า
เป็นอาหาร
ได้ฟรีจั่งใด
ของแม่เพิ่นเนาะข้าวโพด ข้าวเปลือกแล้วก็อาหารเม็ดเนาะค่ะ นั่นเป็นอาหารของเด็กน้อย อาหารเม็ดแล้วก็แช่น้ำจักหน่อยเนาะค่ะ มาแม่ ย่าน มาแม่
กล้วยเนาะกล้วยมันสิบ่ สมบูรณ์ก็ แยกออกมาไปขอเพิ่นมาเนาะที่มาดามสิปั่นเนาะค่ะ ปั่นเครื่องนี่ประมาณนี้เดี๋ยวมาเบิ่งกัน
ทายปุ่นไปทายกะละมัง ไปทายได้กะละมังไหม อาทายเบิ่งมือแม่นี่ พอแล้วพอแล้ว ลง แล้วร่วง
พอแล้ว พอแล้ว ห้ำหยาบ หรือบ่หยาบดอก เขาให้ซ้ำขายจั่งใดนี่กะ ข้าวหุงเนาะ ข้าวหุง ข้าวไอน้ำ นี่กะสิเป็นกล้วยปั่นเนาะ พี่มาดามสิผสมผสานเข้าไป แต่ฟ้าวหลายล่ะนี่ก็ได้ พุ้น โอ้ย ถุงมือซะ ลืมใส่ถุงมือ ไป เอาฟ้าวกิน บ่ทันแล้วอยู่ เอาลงไป เอาลงไป อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว หวัดดี ดื้อคือหยังนี่ เอาฟ้าว แม่สิผสมก่อนลูก แม่สิผสมก่อน คุกกิ้งก่อน เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งบาดนี้ สิคุกกิ้ง คุกกิ้ง เป็ดน้อยด้วย พอแล้ว พอแล้ว นี่สิเป็นอาหารเป็ดน้อยเนาะค่ะ เป็ดน้อยอายุได้ 5 มื้อ พี่มาดามเอาห้ำผสมกับข้าวเม็ด คลุกๆ ใส่ให้ลาวเนาะค่ะ ให้มีน้ำ ให้มีน้ำแล้วจั่งสิกินเนาะ นี่ค่ะ ใส่ถาดให้ลาวกิน ทีแรกก็สิกินเสร็จอยู่ล่ะ กินไปกินมาย่างวนไปวนมากะเบิด นี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆ นี่ตัวแม่ นี่ตัวน้อยๆ นี่ตัวใหญ่ตัวเถิก ตัวน้อยตัวแม่ ตัวเตี้ยๆ น้อยๆ สังเกตได้เนาะค่ะ ตัวใหญ่ๆ สูงๆ อะ ตัวเถิก ตัวพ่อ ตัวน้อยๆ เตี้ยๆ เนี่ยสิเป็นตัวแม่ ตัวไข่เนาะค่ะเพื่อนๆ ให้จั่งซี้ก็ไข่ออกคือเก่า ไข่ดกคือเก่าดอก เพราะว่าพี่มาดามบ่ไหวแล้ว ซื้ออันเม็ดหัวอาหารเม็ดเนาะ สอบละ 540 เพิ่นกินแค่ 10 มื้อเท่านั้นเด้นะ แต่มื้อเช้าชั่วโมงเร่งด่วนจั่งสิให้อาหารเม็ดเพิ่นค่ะ คันมีเวลาก็มาปั่นกล้วย ผสมให้ลาวกินค่ะ อาหารลดต้นทุนเนาะ เป็นอาหารเร่งด่วนเนาะ มื้อใดพี่มาดามบ่ว่างยามมื้อเช้าก็เอาอาหารเม็ดให้ลาวกินไปก่อน นี่ก็สิเป็นตัวแม่เนาะ เตี้ยๆ ตัวนี้ พุ้นค่ะ มาหยาดกินนำเขา เป็นอาหารเม็ด พี่มาดามซื้อ ฝนตก ฮังไข่เป็ดแบบเปียก เดี๋ยวแม่สิเอาไปล้าง พอแล้วลูก แม่ขอเด้อ โอเคบ่ ได้จักหน่วยละเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ได้ 10 12 13 หน่วย โอ้ย สิแตก ฉันสิแตก
เป็ดรุ่นนี้ไข่พร้อมกันห้าโตเนาะ พี่มาดามก็สิสองมื้อเก็บเทื่อหนึ่งนะ
เปลี่ยนมาใส่นี่ล้างแล้ว
ลูกสาวเพิ่นก็สิเก็บว่าอีแม่สิไปเฮ็ดอิหยัง
11 หน่วยเนาะ
หลิโตนน้องว่าซั้นเนาะ นี่เพิ่นอยากได้ออกมาเป็นตัวน้อยน้อย
กัดมันดิ กัดปากมัน เฮ้ยหลับ มันหลับแล้ว มันจะหลับนี่นะ กลับมา เร็วเร็วเร็วไปพูดดิ กลับมา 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 มานี่มาใกล้ๆแม่นี่
สนุกสนานกับเป็ดในบ้านเนาะค่ะ เพื่อนกัน
กลับมากลับมา
ฝากติดตามคลิปทำโคกหนองนาของพี่มาดามคลิปต่อไปนะคะ หลังๆมานี่ก็สิเฮ็ดแต่คลิปโคกหนองนา นี่คือสระบุรี เมืองไทยนะคะ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย พี่มาดามไปมาหาสู่ระหว่างสระบุรีกับกรุงเทพ จนได้ประสบความสำเร็จฟูจิเมืองไทย วิวทิวทัศน์บักอย่างงาม ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับเจ้าที่ขุนเขาแถวนี้ เจ้าที่เพิ่นเนาะ บาดนี้พี่มาดามสิลงแต่คลิปโคกหนองนา เอาแมคโครลงถมที่ขุดคลองไส้ไก่ เฮ็ดเรือนน้อยข้างน้ำเนาะ มีน้ำไหลลงมา ฝากติดตามคลิปต่อไป สิเป็นจั่งใดสวยงามราบรื่น จ่ายเงินไปเท่าใด ขุดสระขุดบ่อ เฮ็ดเรือนน้อย พี่มาดามสิลงคลิปให้เบิ่ง ฝากติดตาม สวัสดี